เฮ็ดหยังกินเนี่ย
ตอนนี้เราจะลาบนะครับ
โอ้โห สับสับปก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 เลย
ลาบงัวครับ ถ้าบ่ฟักเขาอยู่บ่รู้ว่าเขาลาบงัวนะ
อืม
ผมมีคนมากิน
ซอยก่อนก็ได้ติบ่
มันเป็นสูตรครับ พ่อแม่พาเฮ็ดมาจั่งซี้ครับ
<laughs>
ไม่ต้องซับแหลกแล้วจะไม่ได้หยำ เอาพอแบบ
เฮ็ดไปหยังนี่ เป็นกับข้าวหรือเป็นอิหยัง
กับแก้มก็ได้ครับกับข้าวก็ดีครับ ดีไปกินน้ำข้าวอ่ะข้าวเหนียวฮ้อน
เออ <laughs> หันหน้ามาดีๆเด้อ กินกับหยังเกาะ
กินกับข้าวครับ กับแก้มก็ดี เดียวแล้ว ไม่รู้วันที่แซ่บบ่แซ่บมันเนี่ย มันก็เฮ็ดที่เทีย ไม่ได้เมียเฮ็ดให้กิน นี่มันขี้คานเฮ็ดที่บอกมันเฮ็ดเอง ไหวหอเลยไปหาเมียใหม่ยังไง
อืม บอกคือจังเพิ่นรอคัก <laughs> ผู้หายคือกระต่อกลางไห้นี่
ไอ้หลอกบ่หลาย บ่หลายใจคือใครคนนั้น
มา มาสิเฮ็ดให้กินมา
แล้วเราสูตรครับ
เออ
สูตรชัยภูมิครับพี่น้อง
เบิ่งเพิ่นสับเนี่ย คนหยังมาดำมาแหล่แท้ ครัวเจ้าคือรกแท้
ไม่มีเวลาครับทำงานครับ นี่เรารีบเวลามาแค่ มีเวลาแค่ห้านาทีครับเนี่ยผมต้องรีบทำ
เออโห ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเฮ็ด มาถ้าเบิ่งตอนเพิ่นปรุงเด้อบัดนี้ เฮาก็สิเริ่มลาบกันเลยเด้อค่ะ เอาแล้ว เอาเนื้อลงค่ะ แล้วก็ใส่พริก เออ ใส่อันนี้ก่อน โอเค ดูใกล้ๆก็ได้ ใส่ดีขมขม ขม แล้วก็ใส่ พริกลงไป พริกนี่สำคัญต้องเผ็ดจังแซ่บ ปึ๊บปึ๊บ เฉยๆเด้อ เดี๋ยวสิเอาใส่น้ำปลา นะ เอ้ย ปลาร้า เป็นไหนะคะ ก้อยใส่ปลาร้าสูตรคนลาวค่ะ ชีรสหน่อยนึง เออ ถือไว้เฉยๆก็พอนะ พุกกี้อย่าตีงคิงหลาย ข้าวคั่วอยู่ไหนเนาะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วค่ะ ปึ๊บ แล้วก็จะใส่หยังอีกนะ ก็ใส่หอมเลย อุ้ยสีน่ากินมากเลย พริกเม็ดฉันอยู่ในห้องแม่นบ่
หึ
พริกเม็ดอยู่ในห้อง
อืม เหม็นขยะ
ชิมเบิ่ง ขม <laughs> ขมโพด <laughs> ใส่อย่างอีกเงอะ คันขมใส่ต้องใส่ปลาร้าดีกว่า นิดนึง มันขมเว้ย ขมจังซี่ มันก็ขมโพดเนาะ ว้าย ซีนเกือบเหีย เธอก็หยุดไอ้นี่ พอแล้ว โอเคแล้ว ใส่จานดีกว่า ละลายลง แดงจึงขึงเลย
โอ้น่ากินมาก
พ่อ โอเค
โอเค